โหปลายาวมากเลย
ครับพี่
ขายแล้วมั้ง
อืมครับ
เฮีย
อืม ครับ ครับ
โอ้โห เชิงยังวะ
ครับครับ
โอ้โหโล่งมาเลย
ครับครับ อืม
อือหือ
ครับครับ ครับ ถ้าผักตบมีนี่ตกได้อยู่พี่ <laughs> หัวกลางทุ่ง ครับ
อุ้ย
อืม โอเคเขามากขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวผมลองเลาะๆไปดูครับผม
อุ้ย นึกว่าคาย ช่อนปะวะ
ครับสวัสดี ครับขอบคุณครับ
ช่อนปะวะดำดำ โดหรือเปล่า
ดูน้อย
โดน้อย ไอ้เนี่ย กิโลครับเนี่ย อุ้ย
โลกว่า2 โล 2 โล
2 โล
โอเครู้เรื่องตัวยาวสวยอยู่ ได้เวลากิน <laughs> รอเวลา
เจ็ด
เพราะว่า
ปลาบัวนะครับ เกาะบัวครับตัวใหญ่ครับตัวนี้
ครับปลาบัวไม่อยู่
เฮ้ยใช่เหรอมันย้อนเปล่า
ย้อนหรือเปล่าครับย้อน ย้อน
ย้อนย้อนอุ้ย
ย้อนนัดย้อน
นู่นนู่นนู่น
ย้อนแล้วนะ
ย้อนมาแล้วอุ้ย
ย้อนมาแล้วย้อนมาแล้ว
อุ้ยบัวกระจาย
ย้อนมาแล้ว มา
โดด
โอ้โห ตัวกินตัว ตัวกินตัว มา ไปนี้ละเผา
นี่เราจะเจอแต่ไซส์นี้เหรอ ตายเลยวันเนี้ย
หา rare item ยังไม่เจอ ฟังเสียงวัดผมเหมือนถ้าปลารุ่นนี้เหมือนจะปลิวเลยครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงวัด <laughs> ไซส์เดิม
ไซส์เดิมเลย
ไซส์เผา
โอ้โห อะไรเนี่ย
ได้2 โล
ได้อยู่
เดี๋ยวตัวจิบกับตัวใหญ่
เออไอตัวที่กัดอะ
นี่รู้เรื่องนะครับ
ไปวันนั้นไปแล้วอะ ไปแล้ว เด้งนานแล้ว
โอ้คลายว่ะพี่
ใช่เหรอ
ไปเลยอ่ะ
ขายไหม
อยู่
อยู่ก็ ตายดิครับ อยู่ก็ตายดิครับ ที่เดิมเลยอะ ฝั่งนู้นนะครับโอ้โหน้ำกระจาย ขึ้นมาขึ้นมา มีสายป่ะ
ตัวนี้มันมีเสียงวะ
เออ เอียกเอียกเอียก มุดบัวว่ะ สายเดิมมันเนี่ย ฮะ สายเดิมมันเนี่ย
โตกว่าเดิมหน่อย
โตกว่าเดิมหน่อย
เอาเดิมเลย
เท่าเดิมเลย
โตกว่าเดิมหน่อย
<laughs> กิน
เอาจริงๆนะดู
ใช้ได้
ได้อยู่
<laughs> แต่อยากได้ตัวใหญ่กว่านี้ ไอตัวที่ขึ้นอะใหญ่
อยู่ ไม่ใช่ กระดึบแบบนั้นไม่ใช่ปลาดุก อยู่นะครับ อยู่นะครับมาปลาดุกที่ไหนครับจัดให้นะครับ มาครับ มาครับ มาครับโอ้โหพอครับพอ ปากเงินจะฉีกมา ตัวจิบเมื่อกี้ถ้าตัวจิบเมื่อกี้ไม่เล็กนะครับ ดูกอผักมาแล้วครับ มาโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับมาครับดูคนครับ
ปลาอะไรวะ
ช่อนหรือเปล่า ช่อนหรือเปล่า
หายแล้ว
ช่อนหรือเปล่า กำลังกลางลำเจียกโอ้โห ตัวแรกตัวแรกตัวแรกของแมตช์นี้เลย มาครับโอ้โห โอ้โหลอยลอย มาครับลอยมาเลย มา ไม่มีใครช่วยแล้วครับ ยกโอ้โห ใสสวยนะครับ นี่
ทำไมมันเกิดแต่สายเนี่ย
<laughs> สีสวยเดี๋ยวตัวใหญ่ก็มา ครับ
ช่อนนี่วะ
จะดูยามเย็นหลังเลิกงานโอ้ช่อนลาย
ช่อนนี่วะ
ยังไงตัวแรกวันนี้เอาจริงแล้วนะครับ <laughs> นึกว่าไม่ใส่เหยื่อตั้งแต่เช้า
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อยู่ปะอยู่ครับ หันบอกอยู่อยู่ ไปแล้ว เฮ้ยในผักเหรอ อุ้ย ผักยวบเลยอะ ดิ้นปุ๊บโดนเลยครับ อยู่ปะ อยู่ไหม อยู่ว่ะ ช่อนปะวะ เดี๋ยวเอาเบ็ดหลบให้ หลบไหม
ไม่เป็นไร
อุ้ยมาแล้ว ตีไปได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โหผักบุ้งกระจาย
โอ้โห
<laughs>
เป็ดก้านยาวด้วย
เออ
ไซส์เดียวกันเหรอ
ไซส์เดียวกันเลย โอ้ย ตีไปได้ไงเนี่ย
บันเทิงเลยแบบนี้
ใครพาตีอย่างเงี้ยเนี่ย
พี่ปิ๋มเปิดก่อน
อุ้ย ใช่เหรอ
<laughs> มาแล้ว มาแล้วครับ
ดูไอช่อนครับไอช่อน
โอ้ยไซส์นี้อีกแล้ว
นี่ไอช่อน ช่อนลาย
ไซส์อะไรครับเนี่ยวันนี้ทำไมเจอแต่ไซส์อย่างเงี้ย
<laughs> ไซส์นี้เนื้อหวานครับ ทำได้ทุกเมนูเผา
เส้นยาวด้วย
เออ
สวยงาม
อะไร ไม่ว่ากิน เหรอ
พี่ปิ๋มมาอีกไหมพี่
<laughs>
ทันนะเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย ไม่เอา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 พี่ เดี๋ยวสายวิ่งอยู่พี่
ใครของพี่หรือเปล่า
เฮ้ยเบ็ดผม
โอ้โหไม่วัดเลยทั้งนั้น
เอาพี่ก้านยาว
วิ่งวิ่งอยู่เลยเนี่ยวิ่งอยู่เลยเนี่ย ยังไม่หยุดเลย
มา
ไปยังไม่หยุดเลย
โอ้โหนับ
วิ่งเหรอพี่ เฮ้ยวิ่งเลย
ไปไม่หยุดเลย อุ้ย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  อุ้ย โอ้ <laughs> ว้าย
ไม่ตี
ว้าย
จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เออ ว้าย อ่าไก่จัด
ไปไกลจัด
เฮ้ยไม่อยู่มั้ง
อยู่
เนี่ยมาพุ่ง
ไม่มากินแค่ในผักตบนะ
เออ
โอ้โหไปไกลจัด
ที่แรกผมกินกับพวกไม่กินอ่ะ
ยังไม่ถึง
นัดไปไม่ไหวแล้ว แกล้งกันหรือเปล่าโอ้
โอ้ย เอ้ย โดดมาแล้ว เหมือนแกล้งอ่ะ
เหมือนแกล้งกันเลยอ่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นไม่มาไม่มาติดไม้
นัดไม่ไหวแล้ว
เอาผมให้พี่คนเดียวเลย
โอ้โห
แกล้งแกล้ง
ปลามันห้อยแล้ว
แกล้ง
มันห้อยแล้วมันติด
แกล้ง แกล้ง นัดเอาให้หน่อยนะ
ไหวอยู่
โอ้โห
ตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
เออลงมาแล้ว
น้ำ
น้ำ
ไม่ไหวแล้ว โดนแกล้งอ่ะ มันห้อยแล้วนะ
อืม
ห้อยผักห้อยหญ้า มันดึง
ฉีกป่ะ
ไม่มีแรงพอดึงมันลอย
เออ นี่ถ้าตรงนี้ฉุดขึ้นมาได้ก็หลุดเลยใช่ป่ะ
ใช่ อยู่เด้อดิ้นอยู่ปะ แต่อยู่ปลานอนอยู่นั่นแหละ เปียกหรือเปล่า
ไม่ใช่หลุดเลย
หลุดก็นอนอยู่นั่น ไปไม่ได้
ใช่
โอ้ยปลาบันดิ้นจะขึ้นมาแต่ผมไม่มีแรงงัดมันลอย
เป็นนัดมันแจ้ง ได้ไหมนัด ลึกป่ะ
ไม่ลึกมาก
ปลาหลุดนะเมื่อกี้น่ะ
หลุดก็นอนอยู่นั่นเลยนัดมันคันดินนั่นน่ะ
นั่นไงปลาหลุดแล้ว
ปลาหลุดเหรอ หลุด <laughs> จุกมันจุก มันลงน้ำไม่ได้
โอ้ยโดนแกล้ง
เออปากฉีกกันดิ
ปากฉีก โอ้ก็ดึงตรงนี้ตั้งนาน โอ้เบ็ดก้านยาวครับ
<laughs> กาจะ
โดนแกล้งครับ
เออ
นัดบอกว่าแกล้งเล่นสักหน่อยโอ้โหจ้าลุกๆตายแล้วตะคริวจะกินเลยแล้วเนี่ย
วิ่ง วิ่งมาตั้งแต่นู่น
เนี่ยแขนเป็นปั้นเลยตะคริวจะกิน
วิ่งมาแต่นู่น
โอ้วิ่งตั้งแต่คันสุดท้ายเหรอยันคันสุดท้ายฝั่งนี้ สวยสวย ฉีกเหรอ
เออได้ ฉีกไปดิ
โอ้โหปากฉีก
ฉีก
โอ้โห
แต่มันลงน้ำไม่ไหวแล้ว จุก
ไม่มันตัวมันอยู่ในน้ำแล้วมันนอนแปะอยู่ข้างตลิ่ง
เออ
ถ้ามันดิ้นมันก็ออกไปได้
ใช่มันจุกแล้ว
มันไม่ดิ้น
6แล้วนะครับเป้าหมายเรา10วันนี้
หกแล้ว
ไม่ใช่ 10โลนะครับต่อตัวนะ
โอเคครับ 10 ตัว
10 ตัว
โอเคนะครับรู้เรื่อง ไปถ่ายแล้วนะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไปอยู่วะ
เทพจัดให้ครับขอนัดเอเวด้วย ย่อแล้วตาย ย่อแล้วตาย โอ้โห ขาดแล้วเกือบ หมาโอ้โหดิ้นดิ้นดิ้นครับดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้นครับ โอ้โห นี่ไง ชอบแกล้งดีนักมุมเดียวกับผมเมื่อกี้ครับนี่ชอบแกล้งดีนักไม่ช่วยไม่ช่วย อุ้ยอุ้ย ไม่ช่วยนะครับ ไม่ช่วยนะครับไม่ช่วยนะครับเอาลองดู
กระจอง
ลองดูโอ้ไม่ช่วยนะครับ ไม่ช่วยนะครับโอ้ โห คันใหม่ด้วยครับคันใหม่อาคาเดียนะครับ คาเดียนะครับมา คันเดียนะครับว้า โอ้โห เอาไงเอาไงนัดบอกว่าไม่ลงอีกแล้วนะเอาไงเอาไง เอาไง
หักนะพี่ใจเย็นเอ้ยหัก
จะหักอยู่แล้วไม่หักนัดบอกว่าหักหักหัก เฮ้ยผมก็ช่วยกองเชียร์ได้มันหักสักหน่อยอะ
โอ้ยทำไมเล็กกว่าเขาเลย ปากล่างด้วย
เฮ้รู้เรื่องเลยอะ
ดูเหยื่อครับดูเหยื่อ
โอ้โหเหยื่อเอาผักเอาผัก เอาผักเอาหญ้าทำเหยื่อเหรอครับ
ใช่
โอ้น้าตีเหยื่ออะไรนะ
ย่า
หญ้าโอเครู้เรื่อง กินหญ้าเหมือนวัวเลยนะครับปลาตัวนี้โอเค
คันไหน โอ้โห
มาครับ
โอ้โห
ไม่หยุด
แล้วห้อยต้นไม้ไปด้วย
ต้นไม้ด้วยนะครับนัดจัดให้
ชิบหายแล้วไปไม่หยุดแล้ววัดยังไง
ดูนะครับห้อยต้นไม้ไว้นะครับ
นัด ตีอย่างนี้แล้วนัดจะวัดยังไงครับ
ยอดต้นไม้เลย
พี่วัดให้หน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจ้าซัดเลย
ไม่เอาอะ
<laughs> ไม่ต้องหลอกใครแล้วเมื่อกี้หลอกได้แต่พี่บอกได้แต่พี่นัด <laughs> เมื่อกี้แกล้งได้แต่พี่ดูดูนะครับอยู่ต้นไม้นู่นนะครับ
นู่นครับ ห้อย ต้นนู้นอะ
นู่นนู่นโอ้โห
ไหนแล้วน้ำ
เดี๋ยวเหมือนชักธงเลิฟเลยนะครับ6 โมงเย็น
ว่าได้ลงอะ
<laughs> โอ้โหต้นไม้ยวบยวบครับ
เฮ้ยเหมือนหลุดเลยวะ
ยัง
โอ้อยู่
อยู่ สะบัดให้มันหลอกจากต้นไม้
โอ้เดี๋ยวน้ำหนักปลานี่เองนัด
ใช่
อัดเลยน้ำหนักปลาเดี๋ยวมาก็นี่ดอก
ว่าได้ลง
เอาครับ เอาทัดช่วยรัดแล้วนะครับ
เอาไป วิ่งโคตรยาว
พี่ว่าอ่านข้างบนนี้จะหลุดไปนะ เอาดูนะครับ วิ่งลั่นทุ่งเลยครับ โอ้โห มาแล้วครับ
คันอื่นอย่าเพิ่งกินนะครับ
คันอื่นจะเพิ่งกิน
นู่นนะครับห้อยต้นไม้ครับ
โหดไม่โหดนัด
<laughs>
ต้นไม้โหดไม่โหดหลุดมาแล้วนะครับหลุดจากต้นไม้มาแล้วมา หลุดมาแล้วครับ โอ้หักแล้วครับ
โอ้โหโป๊ะเปี้ยโป๊ะเปี้ยเล่นอะไรวะเนี่ย
หักแล้วครับโอ้โหไม่มีใครช่วยด้วยนะครับ มาแล้ว
ตีไปก่อนครับปลากินค่อยว่ากัน
โดนใครอีกคันโอ้โหนี่นะครับผู้ช่วย
<laughs>
นะครับมา โหดไม่โหดดูเอาครับ นี่ครับ มาแล้วครับ
เดินไปเลย เป็นคานดินใช่เหรอ
ครับ เปียกไข่ไหมครับสงสัยจะโอ้ไม่เปียกไข่นะครับมัดกันลุยไปแล้วสายลุยแล้วนะครับ
ฮะ ไม่หลุด เฮ้ยมาถึงนี่แล้ว
ดิ้นอยู่นะดิ้นอยู่นะเมื่อกี้ หลุดถ้าหลุดนี้ไม่ได้เลยนะเรา
จบไม่สวยเลยนะ
จบไม่สวยเลยนะตีอยู่ยอดไม้นู่นครับนู่นต้นกระถินนะครับยังสูงเลยนะครับ
ตีไม่ได้ไง
โอ้โห
ตีบ้า
โอ้โห ไซส์เดิม
มันจะได้ไซส์เนี่ย เออ
ไซส์3 โลครับ นัดจัดให้นะครับวันนี้ หางที่เท่าไหร่นะ หางที่8นะครับโอเครู้เรื่อง นัดจัดให้
หวานเจี๊ยบ
มาครับตกปลาเสร็จเราเก็บขยะนะครับ เนี่ยขยะกองนี้ก็เก็บด้วยครับ จะเก็บขยะกันแล้ว เก็บขยะให้หมด นะครับ เก็บให้หมดเราไม่ทิ้งไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับขยะเราเก็บให้หมดนะครับเราเข้าหมายไหนนะครับนี่ครับเก็บขยะเรียบร้อยครับเต็มกระสอบเลยครับโอเคนะครับ รู้เรื่องเลย แบกไหวไหมเนาะนัดเอ้ย <laughs> รู้เรื่อง